สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้มาพบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับ มื้อนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินผัดเผ็ดกบพี่น้อง ผัดเผ็ดกบใส่เครื่องหลายๆพี่น้อง โอ้ย บางทีผม มาพี่น้องมา ผัดเผ็ดกบพี่น้อง ตอนใหญ่แบบสับมาพี่น้อง ที่ผัดใส่พริกไทยอ่อนพี่น้อง ใส่บักเขือแหน่ ใส่กะเพราโหระพาพี่น้อง ใบมะกรูด ไอ้กระชายพี่น้อง ใส่กระชายนำพุ่น โอ้ย เป็นตาแซ่บพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ย มา แซ่บๆ บ่าวบ้านนาพี่น้องมา ก่อนกินข้าวพี่น้อง เอาจักหน่อย ดับคาวพี่น้อง โอ้ย แนวจวดพี่น้องมา แซ่บๆ กันพี่น้องมา โอ้ย ผัดใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง บ่ได้มีข้าวสวยพี่น้อง <laughs> ใส่กับข้าวเหนียวครับผม มาพี่น้องมา แซ่บๆกันครับ เบิดพุ่นน่ะ กบใหญ่ๆพี่น้อง ผัดใส่พริกไทยอ่อน โอ้ย เครื่องนี่หอมแบบถึงเครื่องนะพี่น้อง พุงกบพี่น้อง หอมๆเลย กระชายหอมๆเลย คือเรื่องงับ เรื่องงับ <laughs> จับนำ พี่น้อง หอมๆ แซ่บคัก สุดยอดครับพี่น้อง แล้วก็ข้าวสวยฮ้อนๆนะครับเนาะ โอ้ย ดีคัก ถ้าบ่าวบ้านนาบ่ได้หุงข้าวพี่น้อง ใส่กับข้าวเหนียวเลยเนาะ <laughs> แซ่บบักอย่างคักเลย กินกับผัดกับข้าวเหนียวพี่น้อง หอมพี่น้อง เครื่องแบบถึงแฮง ใส่พริกแกงนำพี่น้องหอมๆ เพิ่มความเผ็ดความหอมครับผม ตำพริกแห้งใส่นำครับ ผัดแซ่บ ตบท้ายด้วยใบมะกรูดพี่น้อง โปะใส่หอม แซ่บแฮงพี่น้อง สิหอมพี่น้อง กบซื้อมาจากตลาดครับ จัดเป็นเมนูเด็ดๆพี่น้อง มาฝากพี่ตอนน้องพี่น้อง โอ้ คักหลาย ผัดเผ็ดกบครับ เครื่องแบบถึงแฮงพี่น้อง สุดยอดแล้วกันครับผม เป็นกับข้าว เป็นกับข้าวก็แซ่บพี่น้อง กับแกล้มก็ดีเมนูนี่ หอม หอมพริกไทย หอมกระชายพี่น้อง สูตรบ่าวบ้านนาพี่น้องบ่มีความคาวแล้วครับผม ถึงเครื่องนี่หอมแซ่บ รสชาตินี่บ่ต้องห่วงพี่น้องสุดเท่านั้น แซ่บคักครับ เครื่องหอมพี่น้องจวดๆเลย ข้าวจะติดมือจักหน่อยครับ ป๊าด แซ่บหลายพี่น้อง หอม กบตลาดซื้อมา ใส่กับผัดแซ่บกันครับ สุดยอดหลายครับ แซ่บพี่น้อง หอมพริกแกง หอมเครื่องเทศ กะเพราใส่กะเพราแหล่พี่น้อง หอม หอมหมดอย่างคักนะครับ สุดยอดหลายพี่น้อง จัดเป็นเมนูผัดเผ็ดแซ่บๆพี่น้อง ผัดเผ็ดกบครับผม ผัดเผ็ดกบใส่เครื่องหลายๆแซ่บๆพี่น้อง มาฝากพี่ต่อน้องครับผม กินกับข้าวเหนียวครับผม เอา มักกะไลค์ถูกใจก็แชร์พี่น้อง ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel ไว้นำเด้อครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการรับชมหลายครับ ผิดพลาดประการใดบ่าวบ้านนาต้องขอโทษขออภัยไว้นำหลายครับ เอาไว้พบพ้อคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาต้องขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ